สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับวิธีการสมัครตัวเว็บสำหรับขยายสายงานนะครับก็มีวิธีการสมัครง่ายๆนะครับกรอกข้อมูลปกติเลยเนาะ อย่างแรกนะครับก็เข้ามาที่เว็บนี้นะครับ 724team.com นะครับแล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับผมเอาลิงก์มาติดไว้ให้แล้ว ก็จะเป็น ตัวบทความนะครับแล้วก็รายละเอียดการสมัครนะครับจากนั้นนะเราก็ทำการเลื่อนลงมานะครับอันนี้ ตรงนี้นะครับนี่หรือว่าไปจุดที่3ตรงนี้ก็ได้นะครับแบบนี้แล้วก็นี่ครับเว็บขยายสายงานนะครับ จากนั้นเราก็ทำการนะครับคลิก สมัครรับเว็บฟรีแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลต่างๆนะครับได้เลยนะครับ เนี่ยกรอกข้อมูลไปได้เลยนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะสามารถมีเว็บขยายสายงานนะครับทั้งนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัว YouTube นะครับที่สอนวิธีการใช้งานสอนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็แนะนำให้ดูนะครับเพื่อความเข้าใจด้วยกันเนาะสวัสดีครับขอบคุณครับลองกันดูนะครับสวัสดีครับ